แล้วคนนั้นยังถูกแล้วคนในกลุ่มยังถูกคนที่อยู่ในกลุ่มหลายคนที่มาหนึ่งงวดสองงวดสามงวดเขาจะได้กันเท่าไหร่แล้วเจ๊เป็นเจ้าของตัวเลขอะทุกคนว่าเจ๊จะถูกกี่บาทเจ๊ไม่พูดยอดเงินนะ แต่เจ๊บอกเลยว่าเจ๊เกิดเจ๊มีมีเจ๊ได้เยอะมาก เจ๊ฟื้นใช้หนี้ปลดหนี้ปลดสินหลักล้านเจ๊พูดได้เลยว่าหลัก หลักล้าน และคิดดูดิและเจ๊จะไม่มีเงินหรอ เจ๊ถูกหวยเยอะขนาดเนี้ยทุกคนสามตัวสามงวดติดอะ แล้วเจ๊คิดว่างวดที่สี่ไม่มีทางเข้าแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเจ๊ได้พูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ขอสามงวดติดและงวดที่สี่ไม่เข้าจริง แล้วดูดิ งวดที่สี่คนดูแสนสามมาทุกคนดูดิ หัวฟูหมดเลยอ่ะงวดที่สี่คนดูหนึ่งแสนสามหมื่นคนเป็นได้ไงอ่ะ ประวัติศาสตร์ของเจนุกันทุกคนเจโคตรแบบประสบความสำเร็จในชีวิตเลยอ่ะกับการให้แนวทางที่แบบ เจไม่คาดฝันแล้วก็คิดไม่ถึงทุกคนดูดิ ใช่เนี่ยสมฤทัยเนี่ยจริงๆเนี่ย เนี่ยหนึ่งวุฒิหนึ่งแสนสามหมื่นคนทุกคนคิดดู ดูดิ และเจออกข่าวออก ออกทุกคนคิดดูดิมันออกแฉอ่ะทุกคนคิดดู เจนุกออกแฉ แล้วตอนนั้นเกิดการดราม่าบอกว่ารัฐบาลล็อกให้เจนุกออกพี่มดดำอ่ะเจนุกออกรายการพี่มดดำมันเชื่อไหมทุกคนเจนุกประสบความสำเร็จ มากคือเจไม่ได้ทันตั้งตัวทุกคนอยากจะบอกว่าที่ปัง ที่ผ่านมาคือเจนุกไม่ได้ทันไม่รู้ตัวไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจถึงเวลามันมาของมันเอง เออทุกคนฟังนะ ทุกคนรอเจได้ปะรอได้ไหม เจเชื่อว่าวันมันมันต้องมีสักวันที่เป็นของเจเจไม่รู้หรอกงวดไหน ขอแค่ เอฟ ซี เจนุกรอเจนุกรอเลย และคิดดูดิ หลายคนบอกอุ้ยเจนุกให้หวยจนรวยโอ้โหก็กูเล่นหวยขนาดนี้ เนี่ยคนนี้เนี่ยพี่ตั๊กปานตะวันยังได้หนึ่งแสนบาทและอีเจนุกจะได้เท่าไหร่ สามงวดติด อีเจนุกให้หวยจนรวยบางคนนะเจไปต่างประเทศมีคอมเมนต์อุ้ยให้หวยจนรวยอุ้ยเจ้าแม่ให้หวยรวยทุกคนโอ้โหก็ สามงวดติดถามดิ ติดหนึ่งในสามเจ้าแม่ให้หวยเจนุกเจนุกวันอุ้ยคือจริงๆนะคือ ไม่กล้าแบบเทียบกับเจ๊ฟองเบียร์กับแม่น้ำหนึ่งเลยแต่แบบ คือเราทำได้อ่ะเออเพราะว่ามันมีคนพูดถึงเยอะคือเราประสบความสำเร็จ มันงงแบบ ตื่นมาคือโอ้โหทุกคนเข้าใจปะ และเจเป็นคนให้หวยอ่ะและเจเล่นสามงวดติด โอ้โหและเจจะถูกเท่าไหร่เนี่ยคนนี้ยังถูกแสนกว่าบางคนถูกห้าแสน เออ ไอ้อีเจนุโอบางคนแบบมโน เจนุให้หวยจนรวยมึงต้องพูดว่ากูเล่นหวยจนรวย อันนี้จริง จะไม่เถียงเลยคำนี้ มาบอกว่าฉันให้หวยจนรวย เปลี่ยนคำพูดใหม่นะคะอีเจนุกเล่นหวยจนรวย หลังสามงวดติดฟื้นเลิกเล่นเพราะว่าคิดว่างวดที่สี่ไม่มาแล้วก็ไม่มาจริงๆเพราะขอไว้ไงนี่และพีคอะไรอีกอ่ะก็หลุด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  พอหลุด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 ทุกอย่างหลุดทุกอย่างปุ๊บ หลุดทุกอย่างแตกหกหนึ่งเจ็ดอีกค่ะสิบหกพฤศจิกา หกหนึ่งเจ็ดค่ะแตกอีกโอ้โหทุกคนเป็นไปได้ไงอ่ะ แตกอีกก็ถูกอีกดิ ก็ถูกอีกแต่งวดนี้ถูกเบาๆ สามสี่แสนถูกเบาๆค่ะเพราะว่ามันหลุดมาหลายงวดเราไม่ได้ทันตั้งตัว งวดนี้แบบถูกสามสี่แสนนะคะดูดิ ก็ถูกอีกเห็นไหม และสองสามห้าอีก สองสามห้าที่เจพูดไปเจก็ถูกอีกทุกคนต้องพูดว่าเจนุกเล่นหวยจนรวยนะ อ่ะดู สองสามห้ารัฐบาลออกอะไร ที่เจนุกให้อ่ะที่เจนุกพูดในเนี่ย ในไลฟ์สดจำได้ปะ จำสองสามห้าได้ปะ เนี่ยสองสามห้างวดเนี้ย สองสามห้าเห็นปะจำได้ปะ รอก่อนทุกคนรอดวงเจมา ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา สองสามห้าอีกทุกคนเจก็ถูกอีก โทษทุกคนและเจไม่ได้อ่ะพูด พูดกันภาษาบ้านๆเลยเพราะทุกคนเล่นใต้ดินอยู่แล้วอ่ะ เจก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อใต้ดิน กล้าพูดกล้าพูดเลย ตรงๆเพราะว่าทุกคนเล่นทางประเทศ ใต้ดินอ่ะ เจไม่ได้แบบ ห้าสิบร้อยหนึ่งนะคะหมื่นคูณ ไม่ได้หมื่นคูณหมื่นสองพันสามพันสี่พันกี่เจ้าโธ่ ไม่อยากจะพูดต้องพูดว่าเจนุก็เล่นหวยจนรวย อย่ามาบอกว่าฉันให้หวยจนรวยโธ่ และไอ้ที่ทุกคนเข้ากลุ่มอ่ะฉันมีต้นทุนฉันต้องซื้อของซื้อธูปซื้อเทียนซื้อสบู่ฉันมีต้นทุนค่าส่งฉันก็ออกฟรีฉันได้กำไรน้อยมาก ที่ทุกคนสมัครเข้ากลุ่มอ่ะโธ่เจนุกไม่ได้คิดแพงเลยสองร้อยกว่าบาทถามจริงเอาอะไรมารวย กล้าเถียงเลย โธ่หลายคนน่ะตอนนั้นเจ๊ไปต่างประเทศไงขอพูดอีกรอบนึง ให้หวยจนรวยอ๋อไม่รู้หรอกว่ากูแต่หมดเยอะนะ ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะเจ๊พูดเป็นอุทาหรณ์ เจ๊ได้เยอะเจ๊ก็หมดเยอะเหมือนกันนะกับหวยอ่ะอันนี้เรื่องจริง พอได้ก็ได้เยอะแต่เจ๊มีสติในการหยุดเล่นไงเจ๊ไม่โลภ เออเห็นปะคือเจ๊ไม่โลภเจ๊รู้อะเหมือนเรามีเซนส์ทุกคนเรามีเซนส์ว่างวดนี้กูไม่น่ามาหรอกก็ไม่เล่น เอองวดนี้กูไม่น่ามาหรอกก็ไม่เล่นหมดเยอะเหมือนกันเอาตรงเจ๊พูดเจ๊หมดกับหวยลาวเยอะมากเพราะหวยลาวมีสามวันตั้งแต่หวยลาวมีสามวันเจ๊หมดกับหวยลาวเยอะมาก พูดจริงๆเลยรัฐแต่เจ๊ได้กับรัฐบาลไทย เยอะแต่เจ๊หมดกับหวยลาวเยอะมาก ตอนนี้เจ๊ก็เบาๆ หลายคนแบบอุ้ยเจ๊นุ๊กให้หวยจนรวย กูเล่นหวยจนรวยค่ะโถ แต่ตอนนี้เบาๆแล้วค่ะไม่ได้เล่นเยอะ เพราะว่าถูกมาเยอะแล้ว เจ๊มีสติไงเจ๊หยุดเล่นใช้เงิน ใช้หนี้ใช้สิน เก็บค่าของที่ซื้อแพงมากให้ครั้งเดียวแต่เจ๊ให้เข้ากลุ่มตลอดใช่กลุ่มเจ๊ตลอดชีพสองร้อยกว่าบาทแล้วก็ได้บูชาของเจ๊มั่นใจว่าเจ๊ถูกที่สุดในบรรดาทุกๆคนแล้วมีราคาเดียว ไม่ได้อยากรวยกับเข้ากลุ่มแต่ทุกคนอยากเข้าเพราะเจ๊ไม่อยากแบบ เอาเงินเขามาเฉยๆเราเราต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน คุณซื้อของเราเราให้คุณเข้ากลุ่มจบ เราได้คุณได้ของเราเจ๊ไม่อยากมีปัญหาทีหลัง คุณไม่ได้เข้ากลุ่มเราฟรีๆคุณคุณโอนเงินมาฉันเอาของให้ คุณซื้อของของเรา จบ ไม่ได้ได้กำไรเยอะเลยเข้ากลุ่ม ค่าส่งก็ฟรีสามสิบบาทบางคนแม่งไม่รับของตีกลับกูออกค่าส่งใหม่ เจ๊ต้องลงทุนค่าธูปลงทุนค่าสบู่ลงทุนค่าน้ำหอมโอ้ ช่างมันจิปาถะไม่มีใครรู้ เนี่ยเจ๊ลงไปเที่ยว ถ้าบอกว่าเล่นหวยจนรวยอันนี้ไม่เถียง แต่เอาตรงนะหมดเยอะมากทุกคนมีสตินะ ถ้าไม่มีสตินะชีวิตเจ๊นะหมดตัว อันนี้เรื่องจริงได้หวยมาแล้วก็ต้องเอาคืนเขาไปอีกทุกคนคิดว่าแต่เจ๊มีสติเนี่ยกูพอแล้วอุ้ยกูได้จนกูพอใจแล้ว เหมือนเจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่งที่เจ๊ถูกถูกหวยอันนี้เจ๊ใบ้ให้เหมือนเจ๊แบบ เกือบจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยที่เจ๊ถูกหวยอะ รัฐบาลไทยอะ เหมือนเจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ สามงวดติดสี่งวดแล้วก็งวดเจ็ดหกหนึ่งอีกสองสามห้าอีกเหมือนเจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว เออ แต่แบบเจ๊หมดกับหวยลาวเยอะ จริง หวยลาวแบบช่วงนี้เจ๊ไม่เล่นแล้ว พัก พักยาวๆเลยพักมาสองเดือนแล้วสามเดือนแล้ว ไม่เล่นแล้วหวยลาวพักก่อนออกยากมากเดาทางยากแต่เจ๊ก็เคยได้กับหวยลาวเยอะนะช่วงที่เจ๊ปังๆอ่ะ แล้วมันพอมันมีบ่อยปุ๊บมันเริ่มแบบ แปลกๆแล้วเพราะตั้งแต่หวยลาวออกสามวันน่ะ ออกแปลกไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แค่นี้พอนะ เดี๋ยวปิดกัน ให้หวยจนรวยรวยยังไง เปลี่ยนคำพูดใหม่แม่งเล่นให้หวยเล่นหวยจนรวยเอออันนี้ค่อยน่าฟังหน่อยเล่นหวยจนรวย อันนี้ค่อยน่าฟังหน่อยนะเล่นหวยจนรวยอ่ะจริงๆบางทีเจ๊อยากไปตอบโหกูถูกหวยกูแล้วกูหมดเท่าไหร่เจ๊แทงทิปงวดละเกือบแสนทุกคน จะไม่ถูกเยอะได้ยังไงอ่ะ แทงทีห้าหกหมื่นซื้อลอตเตอรี่สามสี่หมื่น เยอะนะทุกคนก่อนดวงเราจะถูกอ่ะไม่ได้เป็นคนที่ดวงดีซื้อใบสองใบแล้วถูกนะจ๊ะ ซื้อเป็นสี่ห้าร้อยใบมังกรฟ้าก่อนหน้านี้ สี่ห้าหมื่นและลอตเตอรี่ข้างนอกอีก โอ้ยเจเล่นหวยหนักก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เบาๆแล้วไม่งั้นถ้าเราไม่หยุดเราหมดตัว ถ้าเจไม่หยุดเจหมดตัวแน่เจต้องพักก่อนค่ะตอนนี้ เจต้องพักก่อนนะคะ เจต้องพักก่อนไม่งั้นหมดตัวต้องพักก่อนถ้าเรารู้ว่าดวงเรายังไม่มาเราต้องพักนะทุกคนเราอย่าฝืนทุกคนฟังเจไว้นะคะ ถ้าดวงเรายังไม่มาอย่าฝืน อย่าฝืนเราต้องพัก พักอย่าเพิ่งเล่น ไม่งั้นหมดตัวค่ะมันไม่ต่างอะไรจากการพนันเล่นบาคาร่าเลย จริง ถ้าดวงยังไม่ดีอย่าเพิ่งเล่นเจ๊ดูจากอะไรรู้ป่ะดูจากหวยตัวเองถ้าหวยตัวเองเริ่มเข้าเริ่มปังเจ๊ถึงเล่น ถ้าหวยตัวเองยังเริ่มไม่ค่อยปังไม่ค่อยเข้าก็แสดงว่าดวงยังไม่มีก็ยังไม่เล่น อืม เจ๊ดูจากตรงนี้ เจ๊ดูจากตรงนี้ถ้าหวยแบบ แต่แต่รัฐบาลเจ๊ตามทุกงวดนะ แต่เล่นแบบกรุบกรุบกริบกริบ แต่ว่าไม่เล่นหนักเหมือนก่อนก่อนหน้านี้พอได้มาเยอะแล้วก็คิดว่าดวงเราคงเขาให้เราแค่นี้เราไม่โลภ อืม